ค่ะเด็กๆนะคะ เด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ป้ามวยกับกิ๊กนะคะ จะมาสอนเด็กๆทำน้ำแข็งใสนะคะ อันนี้เรามีส่วนประกอบนะคะ มีอะไรเอ่ย ขนมปังมีอะไรอีกคะ นม อันนี้คะ น้ำแดงโอเคนะคะ และขนมปังที่หั่นแล้วนะ ไหนใครอยากจะมีส่วนร่วมทำหวานเย็นกับ เดี๋ยวขอขอ น้ำแข็ง เองนั่นเลยนะคะ นะคะ
สิเป็นน้ำแข็งใสให้อ้ายกินได้คนเดียวได้ ขอให้อ้ายมั่นใจ น้องสิบ่หวานใส่ไผใส่ใจแต่อ้ายคนนี้ที่น้องแพงฮักอ้ายแฮงบ่แบ่งไผพร้อมสิเป็นสุอย่างให้อ้าย ขอเพียงแค่อย่าเผลอใจ ไปกินน้ำแข็งใส กับคนอื่น